สวัสดีค่ะ พามาดูหอม
หอมลงแปลงเรียบร้อยแล้วจ้า เห็นไหม นี่นะคะ แม่ปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาหอม หัวหอมลงแปลงแล้ว แล้วก็งอกแล้วด้วยค่ะทุกคน ไปดูใกล้ๆกัน
งอกแล้วจ้า หอม ปลูกง่ายง่าย
งอกแล้วอีกไม่นานก็ได้เก็บเกี่ยวนะคะทุกคน มาอัปเดตแปลงหอมให้ทุกคนดูจ้า ข้างๆก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะทุกคน ก็จะเริ่มมีดวงลงแล้ว ได้ขายทุกเดือนนะคะ ปลูกไว้ก็ดีนะคะ ถัดมาก็จะเป็นมะละกอค่ะ จ้า แล้วพบกันใหม่ค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ